เลิกเรียนนานแล้วเหรอลูก
ค่ะแม่
มีแฟนเหรอ
เออ
ตะกุกตะกัก
เปล่าค่ะแม่
หู นี่ใครลูก ยังเรียนหนังสืออยู่เลยอ่ะทำไมไม่ตั้งใจเรียนฮะ มิ้น
ค่ะ
ไปเลิกซะอย่ามีแฟนในระหว่างเรียน
ค่ะแม่
เอาเวลาไปเรียนหนังสือ อย่ารีบจะคิดเรื่องอื่น
อืม
แม่ไม่ชอบ
ฮัลโหลเบบี โอ๊ยคิดถึงเหมือนกันแต่ว่าเขายังทำวิจัยไม่เสร็จเลยอ่ะเดี๋ยวเขาโทรกลับได้ปะ โอเคค่ะ
เรียกใครเบบีอะ
แฟนเนี่ยค่ะแม่
แฟน ลูกพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าแฟน
เอ้าหนูผิดอะไรอ่ะ
ผิดที่ลูกมีแฟนไงคะ
เอ้าก็ตอนม.ปลายแม่บอกว่าถ้าบรรลุนิติภาวะหนูมีแฟนได้
แต่ตอนนี้ลูกยังใส่ชุดนักเรียนนักศึกษาอยู่เลยอะ
เอ้าให้หนูทำไงอ่ะ
แม่บอกว่ามันยังไม่ถึงเวลา ก็ยังไม่ถึงเวลาห้ามมีแฟน ยังเลี้ยงตัวเองไม่ได้เลยอะ
ตัวเอง ตัวเอง อ๋อแม่สวัสดีค่ะนี่ เบสแฟนหนูค่ะ
ไม่ นี่คืออะไรลูก
ก็แฟนไงแม่
ลูกมีแฟนไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้อะแม่นี่ทำงานแล้วนะทำงานเลี้ยงตัวเองได้แล้วแม่
นี่พอลูกมีแฟนลูกก็เสียการเสียงานพากันมั่วพากันซั่วหมดและสำคัญคือ เดี๋ยวก็เอาเงินน่ะไปเลี้ยงแฟนหมด
โอ้ยแม่ไม่ใครจะไปทำอย่างนั้น
ไม่รู้อ่ะลูกยังไม่พร้อมจะมีแฟนแม่ไม่ให้มีแฟน
อย่างนี้เมื่อไหร่หนูจะมีแฟนได้อะคะ
เมื่อถึงเวลา ยัง
ยัง
มิ้น
คะ
ว่างไหนว่างๆไปหาแฟนนะลูกนะ เผื่อวันใดวันหนึ่ง แม่ตายไปอะ ลูกจะได้มีเพื่อนอยู่จะได้มีคนดูแล
ให้หนูมีแฟนได้จริงเหรอ
จริงสิลูก
จริงเหรอแม่
40แล้ว
โอ้ยในที่สุดได้ค่ะแม่ แม่
โอ้ย โอ้ยังกระเตาะอยู่เลยเนาะ ชอบคนแก่ใช่ไหมลูก <laughs> ไม่เป็นไรอายุเป็นเพียงตัวเลขใช้หัวใจคุยกัน แฟนเด็กนะเราอะ
แม่
อะไร
ไม่ใช่แฟนนะแม่
ใคร
หลานแม่ไง
สวัสดีครับคุณยายครับ
โอ้ เดี๋ยว เมื่อไหร่อ่ะ
ก็ ตอนอายุ22อะแม่
เอ๊ะ ตอน22แม่ห้ามแม่มีแฟนไม่ใช่ลูก
ว่าแต่ว่าตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
55
55ลบกับอายุของแม่40เท่ากับ15โอ้แปลว่าคุณยายมีคุณแม่ตอน15เองนะครับ
โอ้ยแม่ ค่ะ โอ้ยแม่แซ่บเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่